สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับสองสาวของเรานะคะ คุณแม่จ๋านะคะที่ป่านะคะ มารับสาวๆกลับบ้านจ้านะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ป่าแบบนี้ทุกวันนะคะ คุณแม่จ๋าเนาะเนื่องจากว่าอาหารการกินนะคะ ก็ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ การไล่ผลไม้ก็ค่อนข้างยากนะคะทำให้เราไล่ผลไม้กันนะคะ ไม่ได้วันนี้ก็เลยมารับสาวๆของเรากลับบ้านกันนะคะ มามามา ก่อนจะเดินกลับบ้านมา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  มาเร็วมา มาเร็วมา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  มานี่มา มาเร็วมา มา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  สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราพาสองสาวกลับบ้านนะคะพี่เย็นริ้วๆไปนู่นแล้วนะคะ ส่วนน้องฝ้ายเนี่ยนะคะ <laughs> จอมกินนะคะ กินแบบไม่ยั้งนะคะ กินอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ ดูสาวอ้วนของเรานะคะ วันนี้นะคะ เดินทางกลับบ้านกันนะคะ สวัสดีนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนอยู่ป่าเนาะนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ไป อ้วนของเรานะคะนี่ กินอย่างเดียวนะคะ กินแบบไม่ยั้งเลย ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางกลับบ้านกันนะจ๊ะ ไปเลยอ้วนไปเลย บรรยากาศนะคะ ยามค่ำๆเนาะโอ้จนลังมดแดงอ่ะ <laughs> จนลังมดแดง พี่ฝ้ายบอกว่านะคะ ไม่ไม่สนแล้วนะคะ แม่ควานจะโดนลังมดแดงยังไงก็ไม่สนนะ <laughs> ฝ้ายกินก่อน เร่งเร่งเร่งฝีเท้าเร่งฝีเท้า <laughs> เร่งฝีเท้าแล้วน้องน้องริ้วๆไปแล้วนะคะ เร่งฝีเท้าจ้าเร่งฝีเท้านะคะ ตอนนี้เร่งฝีเท้าแล้ว <laughs> กลัวไปไม่ทันนะคะกลัวไปไม่ทันน้อง <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ สาว ป้ายของเรานะคะ วิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ดูนะคะดู กลัวไปไม่ทันน้องนะคะ เอาวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง <laughs> ดุยดุยเลยดุยดุยเลยนะคะ พี่ฝ้ายของเรานะคะ กลัวไปไม่ทันน้องนะคะ น้องหนีแล้วน้องหนี วิ่งอย่างเดียวนะคะ นี่ ดูนะคะ เร็วมาก น้องไปถึงนู่นแล้ว น้องไปถึงนู่นแล้วรีบเดินหน่อย ไปไม่ทันน้อง อ่าทันแล้วนะคะ พี่ฝ้ายเร็วมาก speed up นะคะ speed up เลย speed up กลับบ้าน